พอเห่าเป็นพอขวเองเลยนะซึ่งจะขวแบกจะเห็ดโอบเห็ดโอ๊บยังเดียวปะพอสมพลสมพลแบกกาจะเห็ดซีนดรอดแล้วทุกคนสมพนแบก ว่าตุมเต็มหมอเลยเราโฟร์สามเกียมว่าจริงใครเกียม์ค้ามาค่ะเนี่ย สนใจหรอคะปจจุเสียงบบผู้ะ <laughs> อะไรจะอึอ,อย่างตก <laughs> ใจว่าุกคนณีตาพวกสิทักทายสบายดีสบายดีิตาซาลาไตเดอสบายดีบสาาาุสุขโอ้ยน้ำผักอีสบายดีิตาซาลาไตเดอสบายดีบสุสุขภนวัสบายดีพ่อแม่พี่น้องขาน้ำเดอ บุรีนิตาสิมบ้าซอยพอเห็ดกับเขาทุกคนเดี๋ยวว่าเป็นสัวจัะหาจำเนียรซื้อเซอร์ริตาเห็ดเดี๋ยว่าห่วงไมโน่แบนนิตาเห็ดบุเป็นถ้านเป็นบุเป็นเนเี่ยมันสีคิ้วเลยวมาเห็ดแบนเ,นเป็นว่าอ,อ๋อมันส,นสีคิ้วเพราะฉะนั้นจ๋าจะหายพอทุกคนเห็ดเพราะว่าพอเราเก่งเหมือนการเห็ดกับเขาอะนะพอจะเห็ดเนี่ยเก่งแล้วก็เห็ดไหวแสบน,นิตายังใส่สุดหนอนอยู่ทุกคนทิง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 ท โมเดลเนี้ยเริ่มเต้นเนี้ยแซ่บไหมคะโมไม่สียหรอเฮ้ยอยเอยบเวไแม่เ้าหันไปพาไม่ส่วนนี่ต่างอ่ะมาบึงเรื่อว่าซอยจับหนุนร่นัง็อยยัวทั้งในมันใช่เราจะปวดสะุกแล้วคก่ะเม่เอาทิา่อะไรเก็บไปหองพี่ กินได้พอไงฮะจิก <c> ป <oughs> ีน,นี้ปีนี้ออนนก,ก็ิบกปีเนาะกินนาสิคเกติบกปีสิทาวบัดรบัตนิตาอาายู่เซ็งแบบโอทุกคนลืนกันจิกปี่ิบกาปีเนาะลืนกันจากชิบกาปีมาเลยทุกคนเอ,อ้ยนิตากับดอกเดอยธรรมดาอยู่ได้เห้งเนาะ แค่ทุกคนลิตากตับศรซอยพอสมิกรกนลิตาจะไปเปลี่ยนเครื่องนะคะเปลี่ยนเป็นเกลือห้านหลังจากดีแล้วยังแล้วลิตาจะสีมาเสียบซอยพอเนาะแค่จะเจ็บแค่กันได้เลยเวลาพอเข้าเห,ห็ดกีเห็ดอยากพอเข้ากันทุกคนคือกล่องทุกคนคือลิตาลิตาตระลิงตังกอ,องเองตอน,น,นจะใส่โต๊ะมาพอมาเดืนอนไหนจะตำใจหนิปอจะเห็ด ตัวนี้ก็เห็ดหลอดไปกินเนาะทุกคนนอะจะเห็ดหลอดนี่หนังจะตบเลยสูลบาวกินแล้วว่านาจะไม่กิน้นนา,นา,นานหนังมือพี่ตาเห็ดปบเปลี่ยนเลยไม่โนะจังหวังเ็กเป็นเบสเ,เ,เนี่ยพี่ตาเห็ดปูเปลีนเนาะจะหายคอเป็นคนหูนี่ไ,นไปตรงป้า พอเขาจะเอาไปดางเลยนะทุกคนดางเคียงก่อนเลยนี่ทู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 เข้าไปเนาะกลัวตัวเย็นนี่ตาอาไปพวกเขาก็ต้องได้เห็ดร้อนเนี่ยนะทุกคนไปตนอ,น,อ,อ,อน,นเย็นก็ได้มาเพราะว่ากรเชิดเรื่อย,อยคิยงคิยงนีเแม่ระวังให้พูดมันความติด พื so <c oughs> ม <c oughs> ้มากเลยทุกคนประหยัดพยายามเนาะบอบแบงกัดจิ้งกัดจิ้งกัดจิ้งัดเตี้ยถ้าเป็นไทยกับโมหูวันนี้นิสตาเป็นโพสวยเออคูสวยคงพอผิกเอาบอ้ในหนึ่งผิดคนอาบอ้พผิกใว้หนึ่งนิดนึงเนาะแกข้าว ุ่งเลยเนาะทุกคนเนาะเลิบหวานไรขวานไรขวานใส่ธรรมดาเลยเนาะใส่ลงไปทุกคนเพราะว่าเอ่อสีน่าร้ายนี่ติ๊ตาเป็นเป็นครซัวอย่างเดียวเลยมือนี้ยดเลยเนาะสาดเลยยากในวัี่ไม่ไม่เลยทุกคนแบบว่าวไม่ไม่เลย เสือเองโอเคนี่ตาก็ต้องมาจูไฟ่นาจะเปิไไฟหมอเพราะฉะนั้นเราจะได้แบะเข้ามาสีเปลือยผมคิดไปว่ามันเป็นแบะตู้คูนะแบะแกแบะเถา ัวมลาัวมาสิเปล่าทุกคนอะไร no ทุกคนในมือริบบ์ตาบอกว่าให้ดอกมากินข่าวเนะน่เขาก็มาปิดน้ำหนักในเบิอง เล็กกะตี๊ดคล้ายคแบเเนาะหาชิบ๖ดูโอ้ยนั่งไว้ตอนนั้นเปนหาตอนนั้นหาชิบแปดดูแล้วไปเนาะนักลด่แลงแค่โด่งว่าไปหากินเผาลุกลุกลุกด้นแนวนี้นี่คล้ายอะไรนักหน่อยลายพ่อเลยพ่อพ่อแดงพ่อแดงคิดใช้พ่อเต็มันอย่างซิซิจ้าวเลยเนาะนั่งแก่จ้าวนะคะกับสีมา กอดใส่ไม่หีบฮันผู้กินไในมอหันดาวแอปติ๊กตอกเลยทุกคนฝากกดฝากกดติดตามเด้อแอปสีฟ้านี่ตาฝากกดติดตามเลยเด้อน้องเอื้องทานี่ดาวแอปติ๊กตอกราคาเนี้ยนี่นี่ขวาขว้าในมอเนี่ยสี่ทันก็จะอยากกินจักรเอามาซอสเพราะว่าเอื้อยบาดเอื้อเอือยเอามาเกียงซื้อขามันจะสิ่งใดพอ ขาเลยกับหลังเนาะข้าแบะแล้วทุกคนกินแบยเข้าเลยกักบมาดามใช่ไาาเลยกับไปานกใส่อ๊อเออเออออกดอยู่กดยอย่โอ้โหโอ้โหนอะไรได้หรอกระไรกินกินเพื่อไปกินเพดน,น,นจี้เขาบผอยากกับไม่อะ ผู้เรีนที่ตามบน้เ้ากรุ้ปทุกคนเราจะเขากลุนำาน้อยเนาะมากินมันเอียมานักเรียนเอยเจ็ดมุ้งเครื่องเลยเกระูกเล้งอยากกินากกินสีดจะสอยเอากริกินโอ้โบานสี่อยเกลือเนี่ยใบขาอีกิน เอาเนอะบริสิบเลยค่ะสิกระไรบริสิบเหรอเหลือมาทุกคนไก่จะปวดเลยเดี๋ยวปล่อยตีนไปใส่เข้าไปวิ่งมีเลือดด้วยโอ้โหทิ้ข้าวคำเล็กๆเลยนะครับแดดเดี๋ยวปล่อยแล้วทุกคนมีตัวโทษนีะค่ะมาเบ่งแม่เขาจักออกเลยเนาะ จักไหมเกียมจะเห็ดอัันแบะเสียบแบะวะเมยเห็ดยางเนาะเห็ดอ่าเห็ดจินหลอดไปกินมัจะอยู่ใน,นตัวสินใบด้ยค่ะอยากกินนะคะก็มาเกี่แบบเกินบเห็ดนม่จะได้กระแด่เออไหลรยางอยู่กับสันซ่าเห็ดไรเติบจะเอาแบบยนวๆเลยแมสโอมัยเย่าประมาณไหนเห็ดเชคพอดีวันนึงน่างเนาะเนลยนาะ ตรงนี้กาตุกตกเด็ดแลกก็เลยจะเหตุไหวเพราะว่าจะไปไปมันจะแบบดิดตลอดที่การจักตอกเล้าตอกเล้ามะเสียไปปีกสมซาก็จะเหตุเสียตลอก็ใหม่แต่ว่าครับปีทั้งยังันเี้เขาจะพาไปต้นพเขาก็นังเผาหมอเก่งยู่ได้เหือน เอาใหม่ทุกคนนี่ตากอะไรมาทาเอาใหม่นะ้าแม่น้อน,นชายเด็รวมไรสามอันนี่อู้ไลได้เว้ยไม่ได้เลยเจ็บิีนก่อนหรอโอ้มนะพอสีเสีดกพอเองหรอกเดีล่าใหม่ไปอีกหลดแล้วคุเอาไหม ไปทุกคพนี่าจะเอาใหม่นี่ไปจูสเซพ่ก่อนเนาะไปจูสเซพ่ก่อนแล้วก็จะมาเสียบแต่ว่าเจพ่อจะได้ที่าจะเอาไปก็ไม่แค่นีงอ,อีกนิดนึดนงนอโอเคเดี๋ยวก่อได้เอ้า กว่าเสียงเหรอฮาฮฮฮเเ้วเ้ฮ่ฮ่า้คุซื้อวนี่เราม่นเราไมีที่ีเสียงไม่จะเสียเสียด้วยเห็ดร้อนเห็ดตองเนี่ยเราไม่แน่มีเราไม้มีวีที่เพิ้าเ หพดไปไส่นะอยู่เพื่อนกินกินเชลลิกินเพื่อนกินอนให้ดูใช่ไหมส่งใส่ใช่ไหม่มามเอาเรียฟเอเอียกมันออกเห็นมเห็นพี่ป้าจะมาคลอยพ่อแล้วจะพ่อนี้ฮักอานนีอันนี้ฮักพ่อแล้วเนาะ กินกินน้าเบิ่อหนไเวลาเนาะทุกคนเนาะี่สารจะใส่เด็กรวดเอาเลยเพราะว่าเวลาก้อมันจะสบายกล่ว จะบ,บอกขาดอีกนั้งประธานก็การี่จิดเหล้เละนะเนี่ย เห็ุแบบนี้ก็ทุกคนีน่แทงๆ <c oughs> จะมาแบบนี้ด้วยกายยาย่สีดออกนะทุกคนทัน้งกลัวจะแหงไวที่สุดเลยเพราะว่าเอาใสีอะไรมาแบบเงี้ยอ่ะหนึ่งทำเสีย,ยใหญ่เอาใช้บดลลดนสองคนสามคนจะไหวได้ไหมอีกโอ้ยแบบอ่่ยางแบบวาเบิ่งกล่องเลยกลไกกล่อง ทุกคนแม่เพราะหอดรถกดเต็มเต็มกล่องเลยเนาะตลกมากเจ้าไห็นตะโสรปูขึ้นมาแล้วกันคนเราอยู่เหื่อนี่ ตัวสรรพสันเองจะือันกอ้ิตี้อันนี้บายที่สึกไวที่อื้ม เพื่ออยู่ว่าจะตกนะใ่เตริสนี่จะมาตกไปแต่ขื่นี้เห็นบอกไปท่านในกระตูมใบขื่นีนก็ได้ โอเคทุกคนนิตากับชิคอจบคลิปเพียงสมิดเดอร์ขอบใจที่ติดตาและก็ฮา,าร์ทสม้มคลิปหนาพอกันไหมจะได้กันอลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิตาที่คลิปใหม่ต,ต่อไปด้วยทุกคนและสำหรับคลิปนี้แยไก็นอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อบ,บายบายคลิปหนาพอกันไหม